ตรงนี้ก็เป็นสะพานพระรามสามนะครับด้านบน เป็นสะพานที่สร้างขึ้นใหม่เพื่อข้ามจากฝั่งพระนครไปฝั่ง ธนบุรีนะครับ สร้างอยู่ข้างๆกับสะพานกรุงเทพนะครับเขาก็เลยเรียกที่นี่ว่าเป็นสะพานกรุงเทพสองอะไร นะ ประวัติผมไม่ค่อยรู้ละเอียดนะครับ วันนี้จะพามาดู สะพานกรุงเทพในปัจจุบันนะครับ ผมก็อยู่แถวๆนี้แหละ ขอโทษครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะครับ <coughs> สะพานกรุงเทพก็เป็นสะพานเหล็กที่ ข้ามจากฝั่ง ฝั่งฝั่งนี้นะฝั่งถนนตกนะตรงเนี้ยตรงนี้เขาเรียกถนนตกนะครับ อันนี้คือปัจจุบันนะครับสร้างสะพานสูงเพื่อข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ สะพานกรุงเทพก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมหลายรอบนะ ทุกวันนี้สะอาดมาก แล้วด้านข้างก็จะเป็น สวนสาธารณะนะครับ สะพานนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับเปิดเพื่อให้ เรือ ขนส่งใหญ่ๆข้ามนะครับ ก็จะมีช่วงเปิดนะแต่ผมมาไม่ทัน ช่วงเปิดสักทีนะ คือไม่เคยไม่เคยเห็นช่วงเขาเปิดอะ แต่รู้ว่ามันเปิดได้นะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีคนมาตกปลาเยอะ ตอนกลางคืนเนี่ยช่วงริมสะพานเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาจัดระเบียบนะ สมัยก่อนนะครับตรงเนี้ย คนก็จะมาตกปลาแล้วก็มา ตั้งวงกินเหล้ากันขายของอะไรบนเนี้ย ต่อมาก็ก็กทมเขาจัดระเบียบนะครับ ก็คือ ไม่ให้มาตั้งวงอะไร บนเนี้ย สกปรกนะครับ เนี่ยแล้วก็สวน สวนตรงใต้สะพานตรงฝั่งเนี้ย พระรามพระรามสามนะเขาเรียก ก็สะอาดสะอ้านนะครับ จัดเป็นระเบียบขึ้นนะครับ เนี่ยมาพักผ่อนได้ อันนี้เป็นริมริมริมฝั่ง เขาก็มาตกปลากันอยู่นะ แต่จริงๆแล้วเขาเขาไม่ค่อยอนุญาตนะตอนหลังนะครับ สะพานกรุงเทพนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเอือเออเป็นอู่ เป็นอู่เอ่อซ่อม เรืออะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจนะตรงเนี้ย นะครับประวัติผมอาจจะไม่ค่อยเป๊ะนะท่านผู้ชมก็ไปค้นดูแล้วกันนะครับ สะพานกรุงเทพนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ สะพานกรุงเทพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นะครับ โอ้ อันนี้สะสะพาน บูรณะครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เนี่ยอันนี้คือเขาบูรณะ เนี่ยตรงพื้นสะพานก็จะเป็นพื้นเดิน แบบนี้แล้วริม ถนนก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูเอ่อ ตรงที่เขาเปิดอ่ะผมจะพาไปดูตรงกลางนะครับตรงนั้นก็จะทำเป็นที่เปิดแล้วตรงนี้ก็คือ สะพาน กรุงเทพสองนะ หรือสะพานพระรามสามที่ข้ามจากฝั่งโน้นนะ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับส่วนของ สะพานกรุงเทพนะครับ ฝั่งโน้นก็ยังตกปลากันอยู่เลย นะแล้วฝั่งนั้นก็จะมีเรือของ อ่าอะไรของนาวีอะไรสักอย่าง นะครับ เนี่ย เป็นสะพานเหล็กแล้วเขาปูพื้นแบบเนี้ย เคยมี ภาพยนตร์มาถ่ายที่นี่หลายรอบนะ หลายเรื่องอะนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศปัจจุบันนะครับของ สะพานกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมวันนี้พามาดู นิดหนึ่งในช่วงเช้านะครับ มาเดินกินลมชมวิวนี่สบายเลยเนี่ย ฝั่งโน้นก็จะเป็น เอเชียทิกนะครับฝั่งนั้นนะเอเชียทิก แม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงนี้เป็นเวิ้งกว้างกว้างพอสมควรนะ วัดนั้นก็เป็นวัดบุคโลนะครับฝั่งนั้น เป็นฝั่งบุคโลนะ ฝั่งธนบุรีฝั่งโน้นนะ ถ้าไปฝั่งนี้ก็จะออกทาง ปากอ่าวนะไปปากอ่าวนะครับฝั่งนี้ไปทะเลนะฝั่งนี้นะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะไปทางนนทบุรีนะครับฝั่งนี้ รู้สึกว่าเรือไฟฟ้าจะจอดอยู่ตรงนี้นะ แต่มันไปเริ่มต้นตรงสาทรนั่นแหละ นี่ก็ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็มีคนมาออกกำลังกายตลอดนะครับแถวเนี้ย เนี่ยเดินมาถึงตรงกลางนะครับก็จะเป็น เป็นแบบนี้ สำหรับ เปิด ขึ้นเปิดลงนะเพื่อให้เรือ เรือที่เรือใหญ่ๆแบบนั้นนะครับแบบนั้นนะ เรือใหญ่ๆแบบนั้นนะครับ ข้ามข้ามมาได้นะครับ ถ้าเรือปกติก็ข้ามได้ปกตินั่นแหละ แต่ถ้าเป็นเรือยนต์เรือใหญ่ๆต้องต้องเปิดสะพานนะครับ เหนื่อย ผมเดินแค่นี้ผมหอบแล้ว เนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เขาทำให้ ให้มันเปิดได้ เนี่ย ตรงส่วนนี้นะครับคือเปิด เนี่ยมาดูตรงคอตรงนี้นะ นี่เห็นไหม เนี่ยตรงนี้คือส่วนที่เปิดนะครับ นี่ส่วนนี้ นี่นะครับส่วน ส่วนที่สะพานเปิดนะ นี่ก็จะเป็นรอยต่อแบบนี้นะครับ แล้วก็จะยก จะยกจากตรงนี้นะครับมันจะง้างขึ้นมา เนี่ยถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เราก็ ถ้าเรายืนอยู่ตรงบริเวณนี้นะ ตรงบริเวณนี้ก็ เราเราไม่โดนยกแต่ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เราก็จะโดนยกนะครับ ยกขึ้นเดี๋ยวผมไปดูรอยต่อนะครับ เนี่ยตรงส่วนที่ผมเดินอยู่เนี่ย ก็คือส่วนที่เขา สามารถยกขึ้นได้นะครับตรงนี้ แล้วเรือก็จะข้ามฟากมาฝั่งนี้นะครับซึ่งสะพานก็ทำสูงนะ นู่นนะสูงขึ้นถึงนู่นนะ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือ สะพานกรุงเทพนะครับสองฝั่ง ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งฝั่งธนทนนะครับนี่ นี่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เลย ตรงนี้คือรอยต่อนะครับ เนี่ย ตรงบริเวณนี้คือรอยต่อนะครับ นี่ เขาก็จะยกขึ้นเพื่อให้เรือ เพื่อให้เรือมันมันข้ามฝั่งไปได้นะครับ นี่สองฝั่งก็คืออ้าออก นี่ เหล็กแบบอย่างดีอ่ะ ก็จะอ้าออกจากฝั่งนี้นะครับ นะครับวันนี้ผมเดินมาถึงตรงกลางสะพานแล้วนะครับตรงนี้เป็น สะพานกรุงเทพในปัจจุบันนะครับเป็นสะพานที่สามารถ ยกให้เรือใหญ่ข้ามได้นะฮะ อาจจะมาไม่เห็นในช่วงที่เขา ทำการยกสะพานนะครับ นี่ นะครับวันนี้ก็เดินเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ฝั่งโน้นก็เป็นเหมือนกันคือเป็นโครงเหล็กโครงเหล็กส่วนนี้ยกไม่ได้นะครับ แต่ส่วนนี้ ส่วนที่เป็นมุมนี้ คือสามารถยกขึ้นได้นะครับ นะครับก็จะยกช่วงช่วงเนี้ย อันนี้ก็คือส่วนที่ยกได้นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะครับฝั่งโน้นก็เป็น สะพานสูงสะพาน พระรามสาม สะพานที่เขาเรียกว่าสะพานกรุงเทพสองนะครับฝั่งโน้นนะครับ